สวัสดีค่ะ บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮม by หจก.ยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเรามาจัดส่งบ้านเพิ่มให้ลูกค้าอีก2หลังเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจซึ้งใจที่สุดเลยนะคะ ที่ลูกค้าเก่าของเรามาสั่งซ้ำและก็ทำสัญญาในวันเดียวกันสั่งเพิ่มอีก2หลัง อันนี้ลูกค้าอยู่เองอยู่จริงนะคะ ไม่ได้เป็นรีสอร์ทนะคะ ทุกท่านค่ะ แต่บรรยากาศได้มากๆเลยนะคะ ดูค่ะบรรยากาศให้ชมรอบๆนะคะจัดสวนหน้าบ้านก็สวยสดชื่นค่ะ หลังแรกของลูกค้าที่สั่งเราไปนะคะ จะเป็นไซส์2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำ1ระเบียง นะคะตัวห้องน้ำหลังนั้นจะเป็นไซส์แยกเปียกแห้งใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกค้าถูกใจมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้2หลังนี้นะคะ จะเป็นไซส์1ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำ1ระเบียงค่ะ ส่วนหลังนี้ห้องน้ำก็แยกเปียกแห้งเช่นกัน แต่ว่าจะเป็นไซส์ ขนาดที่เริ่มต้นสามารถทำแยกเปียกแห้งได้ ส่วนหลังนั้นนะคะ จะเป็นไซส์ห้องน้ำใหญ่มากๆนะคะ อยู่แบบสบายๆ หลังนี้ก็อยู่สบายๆเช่นกัน แต่เป็นขนาดพอดีขนาดเริ่มต้นนะคะ ที่แยกเปียกแห้งได้นะคะ เรื่องราคาขออนุญาตแจ้งตามหลังนะคะ เพราะว่าหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดในส่วนของห้องน้ำนี่แหละค่ะ ที่เป็นไซส์ใหม่นะคะ ที่เราทำให้กับลูกค้านะคะ ส่วนหลังนู้นนะคะ2ห้องนอนตัวนู้นนะคะ ที่เป็น2ห้องนอน1โถง1น้ำ1ระเบียงเนี่ย จะอยู่ที่ราคา 440,000 บาทนะคะ หลังนู้นส่งไปเป็นปีแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวบ้านให้ทุกท่านได้ชมเลย มีแต่ลงรูปสวยๆให้ชมนะคะ ที่เป็นหลังห้องน้ำสีเขียว นะคะ ส่วนเนี่ยค่ะ มา2หลังวันนี้ ก็วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2568 นะคะ นี่ค่ะ2หลังสวยๆ สีสวยสดชื่น บรรยากาศดูค่ะทุกท่านค่ะ สุดยอดเลยนะคะ อิจฉาลูกค้าเลยนะคะ ดูทุกท่านค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ สุดยอดมากๆ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มอบความไว้วางใจให้กับบ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมของเรานะคะ ลูกค้าพึงพอใจกับงานรายละเอียดต่างๆ ที่โรงงานจัดสรรให้ลูกค้าวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราจัดสรรให้นะคะ โครงสร้างแข็งแกร่งแข็งแรงค่ะ นี่ลูกค้าเป็นช่างด้วยนะคะ แต่ก็เลือกโรงงานของเราให้สร้างบ้านให้ลูกค้านะคะ สั่งซื้อจบนะคะ แล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมไม่เน้นสร้างความผิดหวังค่ะ <laughs> เน้นสร้างความสบายใจนะคะ เน้นสร้างความอบอุ่นให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมอบความสุขค่ะ เรามอบสิ่งดีๆให้เท่ากับมอบความสุขให้ทุกๆท่านนะคะ ลูกค้าก็จะไม่มีปัญหากวนใจเลยนะคะ ในเรื่องบ้าน แน่นอนค่ะ การสั่งซื้อบ้านซ้ำเนี่ยเป็นการการันตีของเราอีกแล้วนะคะ ว่าบ้านน็อคดาวน์ของเรามีมาตรฐานนะคะ ลูกค้าพึงพอใจมากๆ ถึงสั่งบ้านกับเราซ้ำไม่ใช่รีสอร์ทนะคะ ที่นี่จะเป็นลูกค้าอยู่พักผ่อนเองนะคะ ลูกค้าพักผ่อนเอง บางคนมาแบบรีสอร์ทหรอรีสอร์ทหรอ <laughs> นะคะ ที่นี่คืออยู่เองค่ะ อยู่เองอยู่จริงใช้งานจริง แล้วก็สั่งของเรามาเพิ่มขอบพระคุณมากๆ ดีใจซึ้งใจมากๆเลยรอบที่แล้วไปส่งที่ ลูกค้าที่บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมนี่สั่งซ้ำเยอะมากๆนะคะ ทุกท่านค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รอบที่แล้วนี่ก็ไปส่งซ้ำนะคะ ไปส่งเพิ่มต้องพูดอย่างนี้ว่าไปส่งเพิ่มให้กับลูกค้าชัยภูมินะคะ ก็ หลังนั้นลูกค้าก็น่ารักเช่นกันค่ะ พึงพอใจกับบ้านน็อคดาวน์ของเราแล้วก็สั่งซ้ำนะคะ ลูกค้าเนี่ยเคยสั่งบ้านน็อคดาวน์ที่อื่นแล้วด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะเราก็ไม่ค่อย ไม่พูดประเด็นนี้นะคะ ก็พูดของเราว่าของเราดีมีคุณภาพนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจกันได้เลยนะคะ ซื้อบ้านน็อคดาวน์ที่ยิ่งรวยโฮมไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ทุกท่านค่ะการันตีเลยนะคะ บรรยากาศดีมากทุกท่านค่ะอิจฉาเลยนะคะ ไว้ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ทุกท่านค่ะ สวยนะคะ สวยจริงๆ เหลือแต่งานรายละเอียดค่ะ ทุกท่านค่ะ รายละเอียดที่ต้องมาเก็บหน้างาน เช่นติดตั้งบันได ประกอบระเบียงเข้ากับตัวบ้าน ประกอบห้องน้ำเข้ากับตัวบ้านนะคะ ยึดระดับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถึงจะยึดติดตั้งบ้าน นะคะ นี่สวยมากๆเลย บรรยากาศดีมากนะคะ หลังสีฟ้านี่กำลังจ้ำไฟค่ะ ก็เดี๋ยวมีส่องสว่างให้ลูกค้าได้ชมกัน ไว้เดี๋ยวอัปเดตให้ชมนะคะ เดี๋ยวไปดูงานชิ้นด้านหลังก่อนก็ได้ กันสักแป๊บหนึ่ง นี่ทุกท่านดูด้านหลังดูบรรยากาศ เนี่ยค่ะ อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาประกอบด้านหลัง นี่ทุกท่านค่ะ นี่มาชมฝั่งนี้กัน จะได้เห็นมุมหลังบ้านด้วยนะคะ นี่ อุ๊ย อุ๊ย ตกหลุม <laughs> ตกหลุมแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกท่าน ห้องน้ำไซส์แยกเปียกแห้ง นะคะ สวย โอเคครับ ทุกท่านค่ะไว้ติดตาม กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ